ครับ <coughs> สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับขุบย่ำนานะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นคานเดี่ยวนะครับและคานคู่นะครับ คานเดี่ยวคานคู่คือแตกต่างคานที่ <coughs> ยึดกับตัวรถนะครับจะเป็นคานเดี่ยวนะครับ ตัวหลังจะเป็นคานคู่นะครับโดยใช้เหล็กรางน้ำนะครับตัวนี้ใช้หลอกอ่าใช้เหล็ก <coughs> กล่องนิ้ว สองนิ้วคูณสองนิ้วนะครับ ความหนาก็จะเป็นสาม สามจุดสองมิลนะครับคือขนาดเต็มนะครับ ของเหล็กนะครับ ก็เผื่อเกษตรกรนะครับทางเลือกนะครับ คือมีน้ำหนักเบาน้ำหนักก็ประมาณ หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบกิโลนะครับไม่รวมคนนะครับเฉพาะตัวขุบนะครับ ไม่รวมล้อนะครับ ตัวนี้ทำล้อเพื่อเดินทางนะครับเพื่อเดินทางเพื่อขนย้ายนะครับ สำหรับเกษตรกรที่ไม่มี เทรลเลอร์นะครับ ตัวหลังก็จะใส่เหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ให้นะครับ ก็คือทำตาม สั่งนะครับของเกษตรกรนะครับที่นำไปใช้งานนะครับ ครับเดี๋ยววันนี้นะครับก็จะพามาดูการใช้งานของขุบย่ำนานะครับวิธีการปรับ ต่างๆนะครับ จากการ ทำไปแล้วก็ไปลองใช้งานนะครับลองผิดลองถูกนะครับศึกษาจากเกษตรกรที่ใช้งานมานานนะครับ แล้วก็ จากเพื่อนๆนะครับในช่อง YouTube นะครับที่แนะนำกันมานะครับ <coughs> ตัวแรกเลยนะครับก็เป็นคอนะครับ คอตัวนี้นะครับ คอปรับนะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับเป็นคอปรับผานนะครับก็หาซื้อได้นำท้องตลาดนะครับ อาการเสียของคอนะครับที่เจอนะครับ ตัวนี้คดนะครับ ตัวปรับเกลียวนะครับคด เราก็ไปหาซื้อนะครับเป็นคอปรับผานตัวหน้านะครับถ้าตัวหลังจะเป็นหูด้านหนึ่งนะครับ เราก็ไปหาซื้อนะครับ สามารถมาใส่แทนกันได้นะครับ ได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมจะเจาะรูอีกรูนึงนะครับเผื่อ อ่าตัวนี้ รูสลักนะครับมีการสึกหรอนะครับหางจะต่ำนะครับเลยผมเจาะไว้ล่างนะครับ ถ้าว่าเกษตรกรย้ายมาไว้รูล่างได้นะครับก็จะ ตัวนี้ก็จะทนนะครับแต่ว่าก็จะมากิน ชุดคอนะครับเพราะว่า ตัวนี้อยู่ที่สูงนะครับ แรงกดจะลงตัวนี้เยอะนะครับ การเสียนะครับก็มีตัวนี้คดนะครับตัวนี้คด ส่วนใหญ่ตัวนี้คดก็คือ เวลาข้ามคันนานะครับ ก็ระวังนิดนึงนะครับสำหรับคอเดี่ยวนะครับ ถ้าเป็นคอคู่ก็จะ ก็จะแข็งแรงกว่านะครับ แต่ว่า คอคอเดี่ยวนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเวลาเราข้ามคันนานะครับเวลาเราออกตัวรถนะครับ ก็แนะนำ ให้ออกเบาๆนะครับ อย่ายก ตัวเตะสายพานเร็วนะครับ เพราะว่าหางจะกระแทกลงที่ชุดนี้นะครับ ไม่ชุดนี้คด ก็ชุดนี้คดนะครับ แต่ว่าถ้าเรา ถ้าเราได้ที่แล้วนะครับ ก็แนะนำให้ล็อกน็อตให้แน่นทุกตัวนะครับสำหรับคอปรับนะครับ ก็จะได้ยืดอายุการใช้งานนะครับ ก็จะมีสองรูนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เป็นที่ยังไม่ได้ดามได้เจาะรูนะครับ ก็เลยมาถ่ายให้ดูก่อนนะครับ การใช้งานนะครับสำหรับโครงขุบ บางพื้นที่ก็เรียกขุบซิ่ง บาง พื้นที่ก็เรียกว่าขุบย่ำนานะครับ มาดูอ่าตัวที่สำคัญสำคัญกันเลยนะครับ คือถาดนะครับ ครับสำหรับถาดนะครับ ถาดก็จะปรับให้มีความลาดเอียงนิดนึงนะครับ ตอนนี้สมมุติว่ารถเรายังไม่ลงโคลนนะครับล้อหน้าเราก็จะยังไม่ยุบนะครับ ถ้ารถเราลงโคลนนะครับ ก็คานตัวนี้นะครับก็ จะลงไปอีกนะครับ ถาดเราก็จะลงไปอีกนะครับ ถ้าเราทำนอนนะครับ ถาดเราก็จะนอนไปอีกนะครับ ครับก็จาก ที่นำไปใช้นะครับ แล้วก็ ถามเพื่อนเกษตรกรนะครับ ถ้าเราปรับถาดนอนมากนะครับ โคลนก็จะค้างถาดนะครับ ค้างบริเวณด้านบนของถาดนะครับ ก็จะทำให้รถหนักด้วยนะครับ ตัวนี้ทำถาดแค่หกสิบนะครับ ก็เพราะว่าความยาวของขุบนะครับ ก็ กว้างประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับ ก็เลยถาดก็เลยไม่ทำ ใหญ่มากนะครับ ถ้าว่าเราทำตัวขุบกว้างนะครับ ก็แนะนำให้ทำเพิ่มขนาดของถาดไปนะครับ ถาดก็จะมีที่ทำไว้นะครับ ก็จะปรับได้สามระดับนะครับ มีรูตรงนี้สามรูนะครับ ด้านบนนะครับ ถ้าเรายิ่งขยับมาด้านหน้านะครับถาดตัวนี้ก็ด้านหลังก็จะต่ำลงนะครับ พอต่ำลง พอต่ำลงนะครับ ตัวนี้ก็จะเจอดินน้อยดินจะเข้าดินไม่เยอะนะครับรถก็จะเบาแรงนะครับ สำหรับ ลูกขุบนะครับที่เราจะใช้งานจริง ๆนะครับ จากจากเพื่อนเกษตรกรนะครับ ถ้า ที่ใช้จริงๆเขาบอกว่าใช้ประมาณ นี้นะครับ ประมาณสักสองสามเซนแค่นั้นนะครับ ถ้าเราใช้เยอะนะครับ ถ้าเราเอาไปลงเยอะ ลงยกเครื่องเครื่องก็จะหนักแรงนะครับ จะกินกำลังเครื่องยนต์นะครับ แต่ว่าในกรณีต่างในกรณีที่ดินแข็งๆนะครับ เราก็จะต้องใช้ลงเยอะๆนะครับ ถ้าเป็นโคลนแล้วนะครับ เราก็ใช้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าน้ำหนัก น้ำหนักคนน้ำหนักรถน้ำหนักถาดนะครับ น้ำหนักตัวขุบลงก็จะกดลงไปอีกนะครับ เราก็ดูแนวนะครับของ ถาด ระหว่างพื้นดินด้วยนะครับระหว่างถาดกับ ระหว่างถาดกับ ลูกขุบนะครับ ว่าห่างกันเยอะไหมนะครับ ตัวหน้านะครับ ตัวหน้าก็ทำเผื่อไว้นะครับสามรูนะครับ เพื่อ ถ้าเรา ล้อใหญ่นะครับ ถ้าเราล้อสูงนะครับล้อหน้าเราสูงเราก็ขยับถาดลงนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ขยับลง ถาดก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มันก็จะ ทำให้หนักเครื่องนะครับ ทำให้ไม่ลื่นนะครับ เราก็ต้องขยับตัวนี้ลงนะครับ สามรูนะครับ ก็เหมือนกันนะครับทำเอาไว้นะครับ เวลาเรา ใช้งานนะครับ ก็ดูสภาพรถของเรานะครับว่า ล้อล้อเราสูงหรือเปล่านะครับคานหน้าเราดิ่งไปสูงกว่าด้านหลังเยอะไหมนะครับถ้านั้นเราก็ปรับน็อตหาเอานะครับทำไว้ตับถึงสาม รูสามระดับทั้งหมดนะครับ แต่ด้านหลังผมทำตายตัวนะครับ คือไม่ได้ปรับนะครับคือปรับที่ถาด อย่างเดียวนะครับ ครับ สำหรับการออกแบบนะครับก็ อุปกรณ์นะครับของขุบนะครับก็หาได้ตามท้องตลาดนะครับ อย่างตัวเกลียวปรับนะครับ เกลียวปรับทั้งสามตัวนี้นะครับก็เป็นของผานนะครับเราก็หาซื้อใน Lazada ก็มีนะครับหรือว่าร้านอะไหล่รถไถนานะครับ ก็จะมีขายนะครับก็จะไม่ยุ่งยากนะครับเวลาเกลียวเสียนะครับ กลุ่มตัวตั้งถาดนะครับหรือว่าตัวตั้งคอนะครับ ก็จะมีขายนะครับตามท้องตลาดนะครับที่อะไหล่สึกหรอนะครับเกลียวอาจจะหมุนไม่ได้นะครับ หรือว่า อาจจะคดนะครับตัวนี้นะครับ มีอาการคดบ่อยนะครับถ้าเราขันน็อตตัวนี้ไม่แน่นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคออ่าคอสาลี่นะครับมีขายเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้ถ้าเราซื้อมาใหม่นะครับแนะนำให้ดามนะครับดามด้วยนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ดามนะครับก็เลยมาถ่ายคลิปให้ดูก่อนนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อตัวใหญ่ๆนะครับจะมีขายตัวเล็กตัวใหญ่นะครับถ้าเป็น ปรับเกลียวด้านหลังนะครับก็จะมี จะไม่เหมือนตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นเกลียวหูสองด้านนะครับ ถ้าเป็นปรับคัดท้ายก็จะเป็น เป็นบูทนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ เราก็เลือกซื้อให้ถูกนะครับสำหรับตัวนี้บูทนะครับสำหรับบูท บูทก็จะเป็น บูทของท่อพญานาคนะครับสำหรับที่ผมทำขึ้นมานะครับก็จะหาซื้อได้ง่ายนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นบูทแก้วนะครับบูทหรือว่าบูทที่สีเหลืองๆนะครับก็จะมีความทนแข็งแรงนะครับ ขวบบูทดำนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้งานหรือว่าการปรับตั้งนะครับ ถาด ปรับตั้งคอขุบนะครับ คอขุบมีสองรูนะครับ แล้วก็ถาดก็มีด้านหน้าสามรูด้านหลังสามรูประมาณนี้นะครับ แล้วก็ย้ายรูได้นะครับ ง่ายแก่การปรับหรือเราว่าถ้าเราเกลียวเสียนะครับ เราไม่อยากคลายเกลียวเราก็ย้ายน็อตตัวนี้ได้เลยนะครับ มาปรับรูกลางนะครับ ก็แนะนำถ้าเราจะลองใช้งานนะครับ ก็ <coughs> ก็ดูพื้นที่นาเราด้วยนะครับ ถ้าพื้นที่นาเรา แข็งนะครับ เราก็ให้เข้าลึกก็ได้นะครับ หรือว่า ก็ลองปรับให้เหมาะกับการใช้งานนะครับ ขุบขุบก็จะทำคล้ายๆกันนะครับ เหมือนกันทั่วๆทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าอยู่ที่ถาดอยู่ที่การปรับนะครับ การใช้งาน ในแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับสำหรับลูกก็ ก็ทำแตกต่างกันไปเหมือนกันนะครับสำหรับลูกขุบ บางที่ก็ทำลูกตรงลูก บิดด้านเดียวบิดสองข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นบิดสองข้างนะครับ คือเวลาเรา <coughs> จะไล่โคนนะครับ ไล่โคนก็ไม่ยากนะครับ เวลาไล่โคนเราก็ ปรับถาดนะครับ ยันด้านใดด้านหนึ่งนะครับ สำหรับเราจะให้โคนไปด้านไหนนะครับ เราก็ยันถาดลงลึกด้านหนึ่ง โคนก็จะไหลออกไปอีกด้านหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเราจะเอาดินออกจากคะน้านะครับ เราก็ปรับถาดให้เอียงด้านหนึ่งนะครับ เหมือนรถเกตนะครับ การทำงานก็จะคล้ายๆกันนะครับ บางครั้งเรากลัวว่าดินจะไล่ดินไม่ได้ไล่ได้เหมือนกันนะครับ เราก็อยู่ที่เราจะใช้รถเวียนซ้ายหรือเวียนขวาด้วยนะครับ ถ้าเวียนซ้ายเราก็ปรับ ตัวตั้งถาดให้ยันลึกกว่ากันนิดนึงนะครับถาดดินก็จะ ก็แนะนำตอนที่ดินที่เราละเอียดแล้วนะครับ ก็จะก็จะไล่โคนรอบสุดท้ายหรือประมาณนี้นะครับ ก็จะไล่ได้นะครับ ครับการใช้งานขุบนะครับ ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ก็ น่า น่าจะไม่ยากนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับ ก็ปรับแต่งปรับปรุงเพิ่มเติมหากันนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ทำบางโคนนะครับ เพราะว่า พื้นที่บ้านเดี๋ยวบ้านใช้ความเร็วไม่เยอะนะครับ ก็ดินน่าจะไม่กระเด็นเยอะนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ การใช้งานขุบรีวิวขุบ นะครับ ก็ขอจบคลิปนะครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ช่อง YouTube ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ